อำมหิตสะท้านไพร ตอนที่ 32 บทประพันธ์โดยอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ตกดึกมะหยินเทียนย่องออกจากเต็นท์นอนต้องสะดุ้งยึกเมื่อเขตเรียกไว้ จะไปไหนบอกมาสิ หมอสาวสวยหยุดอยู่ตรงประตูเต็นท์หันมาบอกเสียงกระท่อนกระแท่น ไปเบา ไปเบาหรือไปหนักกันแน่ หมายความว่ายังไงเขตเธอขึ้นเสียงนิดๆหมายความว่าจะไปพาพลพรรคมายึดอำนาจอีกละสิ บอกก่อนนะพี่ชายผมวางกับดักไว้หมดทุกด้านทุกวิถีทางแล้ว ผมยังไม่อยากให้คนที่ผมรักต้องถูกพากะโหลกทั้งเป็นแบบมองเอ มะหยินเทียนถอยกลับเข้ามานั่งข้างๆเขตเธอถอนใจเบาๆ จะพูดยังไงคุณถึงจะเข้าใจนะ ไม่ต้องพูดผมก็เข้าใจแล้วน่า ย้ำอีกครั้งนะผมยังไม่อยากให้คุณถูกพี่ชายผมผ่ากะโหลกทั้งเป็น เขต ไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งนั้นควรจะบอกผมตามตรงว่าแสนหวีคือถิ่นอิทธิพลของคุณใช่ไหม ใช่แล้วทำไมอีก แล้วออกไปนี่เพื่อจะไปหาพลพรรคใช่ไหมล่ะ ใช่อีกนั่นแหละ คุณก้าวร้าวขึ้นนะมะยิน ใช่มะยินก้าวร้าวขึ้นเพราะเหตุการณ์มันบีบบังคับทุกด้านอ่อนแอไม่ได้ ถ้าเป็นกลางวันจะเห็นหน้าเธอลอยหน้านิดๆเวลาพูด ผมเตือนคุณอีกครั้งว่าแม้คุณจะปล้นได้แต่คุณจะไม่มีทางเอาไปขายแลกเป็นเงินได้หรอกเพราะพี่ชายผมกับกระทรวงสาธารณสุขพม่าติดต่อกันตลอดเวลาคนอื่นเขาไม่รับซื้อ ก็เพราะเรื่องนี้นะสิพี่ชายคุณถึงได้รอดปลอดภัยมาจนทุกวันนี้จะมีพวกพม่าหน้าโง่พวกนั้นเท่านั้นที่บุ่มบามจนตัวเองถูกควักสมอง แปลว่าคุณมีกองกำลังหนุนหลังจริงๆหรือมะยิน ค่ะไม่เช่นนั้นโดคาเลจะจับมะยินแยกออกจากหมออองซานกับหมอยุนหรือคะ แบบนี้ข่าวกรองที่ชุติมาบอกกับเราไม่ผิดแน่ เราจะต้องเลาะเล็มถามให้รู้มากๆเข้าไว้เขตคิดในใจ คุณสังกัดไทยใหญ่กลุ่มไหนเขตถามเข้าเป้า กลุ่ม SSA Shan State Army นายพลก้อนจองเป็นหัวหน้ากลุ่มมะยินเป็นเลขาธิการกลุ่มมีกำลังทั้งหมด 30,000 นายที่ตั้งกลุ่มคือแสนหวีทั้งหมดชัดหรือยังคะ ฮะงั้นเวลานี้กองกำลังของคุณกำลังก่อติดพวกเราอยู่งั้นล่ะสิ แน่นอนค่ะเพราะมันคือถิ่นของมะยินนี่ เขตมะยินเตือนคุณอยู่อย่างหนึ่ง มัวแต่ระวังเสือจะเข้าหน้าบ้านจนลืมหมาจิ้งจอกจะเข้าหลังบ้านนะคะ ใครคือเสือใครคือหมาจิ้งจอกผมไม่เข้าใจ คนอย่างคุณเหรอไม่เข้าใจอะไรมะหยินไม่เชื่อเด็ดขาดค่ะ เขตขารู้แต่แรกแล้วไม่ใช่หรือว่ามะหยินมาทำงานที่นี่เพื่อเหตุผลทางการเมืองผิดกับหมออองซานและหมอยุนซึ่งทำงานเพื่อเงินแต่เพียงอย่างเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมะหยินก็ย่อมจะต้องการเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อรอดตายจากการถูกซอจเวกับพวกข้าแล้วจะอยู่เฉยๆไม่ได้เป็นอันขาด บอกให้รู้ไว้ซะพวกคุณอยู่ในความควบคุมดูแลของกองทัพมะหยินแล้วนับแต่ทหารพม่าคนสุดท้ายล้มตายลง นี่แปลว่าข้าเวลานี้กองทหารของมะหยินเกาะติดคณะนี้แล้วเพียงแต่ไม่ปรากฏกายให้เห็นเท่านั้นถ้าคุณไม่เชื่อมะหยินจะพาคุณไปพบท่านนายพลก้อนจองเดี๋ยวนี้เลยกล้าไหมล่ะ กล้าสิครับ เขาระเบิดเสียงกระหึ่มขึ้นพร้อมทั้งลุกพรวดพลาดแล้วเดินตามหลังมะหยินเทียนออกไปจากเต็นท์อดีตครูพละใจระทึกขึ้นมาไม่คาดคิดว่าสิ่งที่จรชนสาวเซ็กซี่พูดขึ้นจะเป็นจริงทันตาเห็นและไม่คาดคิดเช่นกันว่ามะหยินเทียนจะกล้าพาเขาไปพบความจริงที่สงสัยอยู่ตลอดเวลา ภายนอกมืดครึ้มภายในแคมป์มีกองไฟจุดขึ้นสองกองสางทอและทุยเอะนั่งยามคนละมุมของแคมป์โดยวางพาดอาก้าที่ตักทั้งสองแม้จะเป็นบุคคลระดับสูงในกองทัพของใครของมันเมื่อมาอยู่ที่นี่จะต้องขึ้นอยู่กับปริวัติหมดและต้องอยู่เวรยามด้วยเป็นหลักที่ถือปฏิบัติมาแล้วตั้งแต่ต้น พลตรีซอจเวยังเคยอยู่ยามมาแล้วหลายครั้งเขตกระชับเสื้อกันหนาวเพราะลมกันโชกมาทำให้หนาวเหน็บเจ็บขั้วหัวใจเขาจำต้องเดินตามมะหยินเทียนไปเรื่อยๆเพราะไม่รู้เส้นทางประกอบกับมีช่องทางเล็กๆที่เดินไป กลิ่นกายอ่อนๆของหมอสาวคละเคล้ากลิ่นดอกไม้ป่าหอมละมุนทำให้เขาสดชื่นขึ้นอย่างประหลาดแทบจะล้างร่างหอมกุ่นที่เดินนำหน้ามาโอบกอด แต่เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเผชิญในไม่กี่วินาทีทำให้เขาชะงักงัน10 นาทีผ่านไปมะหยินเทียนพาเขตมายังบริเวณซึ่งหนาทึบด้วยแมกไม้แงนขึ้นไปไม่เห็นดาวเดือนมองไปข้างหน้าเห็นต้นไม้ยืนสล่างดูดูไปไม่ผิดผีเปรตยืนเรียงราย ถึงแล้วค่ะ เธอหยุดกึกหันมาบอก เขตปะทะร่างนุ่มนิ่มนั้นทันที แล้วไหนล่ะพลพรรคของคุณเรียกออกมาคุยกันหน่อยสิ หมอสาวสวยทำเสียงนกชนิดหนึ่งเสียงคล้ายๆกันตอบสนองมาทันทีแล้วแสงไฟฉายส่องวูบวาบอยู่รอบกายเขตไปหมด ฮะที่แท้พวกมันล้อมรอบเราไว้ทุกด้านเฮ้อเอาไงเอากันวะไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่วะดีเหมือนกันจะได้รู้เรื่องกันไปเลย มาหยินเทียนส่งภาษาไทยใหญ่ด้วยซุ้มเสียงสำเนียงขึ้นขึ้นลงลงพลันร่างร่างหนึ่งก็ก้าวเข้ามาหาเขตพร้อมทั้งฉายไฟลงพื้นดินเพื่อให้เขตได้เห็นเดือนร่างแม้ไม่เห็นก็ตามที แล้วชายคนนั้นเอ่ยเป็นภาษาไทยน้อยชัดถ้อยชัดคำ สวัสดีครับคุณเขตกองทัพเราต้องขออภัยที่ต้องทำเช่นนี้ มิฉะนั้นพวกท่านทุกคนจะไม่ปลอดภัย แปลว่าพวกคุณล้อมกรอบพวกผมไว้หมดแล้ว เขตถามเสียงกระชาก ถูกต้องครับ แล้วจะเอายังไงต่อไปล่ะพูดอย่างตรงไปตรงมาสิครับ เรื่องนี้หมอเทียนน่าจะพูดกับคุณเขตแล้วนะไม่เป็นไรผมบอกอีกครั้งก็ได้กองทัพเราเกาะติดขบวนรถของพวกคุณไปตลอดจนกว่า จะถึงเวลาฆ่าพวกผมใช่ไหม เขาถามเสียงกระแทกกระทันใส่หน้าชายคนนั้นในความสลัว เรื่องนี้ผมไม่ขอตอบครับแล้วแต่เหตุการณ์ข้างหน้า ผมตกอยู่ในวงล้อมกองทัพพวกคุณแล้วฆ่าผมเสียเลยสิครับ ยังไม่ถึงเวลา ชายคนนั้นบอกเสียงห้วน รออะไรอีกเล่าเมื่อยินเทียนก็พาผมมาให้พวกคุณฆ่าแล้ว ใจเย็นๆครับคุณเขตอย่าเพิ่งใจร้อนเมืองผีนะใครทัศนาเมื่อไรย่อมได้แต่ตอนนี้คุณและพรรคพวกยังทำประโยชน์ให้กองทัพเราอยู่ก็ต้องปล่อยให้มีชีวิตต่อไป คุณเป็นใครมีตำแหน่งอะไรในกองทัพเขตถามเสียงกล้าวเช่นเดิม ผมเป็นรองหัวหน้ากลุ่มรองจากท่านนายพลก้อนจอง เสียงคุ้นๆไหนดูหน้าหน่อยสิพร้อมกับพูดเขตรีบคว้าไฟฉายในมือของชายคนนั้นหมายจะส่องดูหน้าต้องสถานเฮือกที่ข้อมือขวา โอ้ย เขตร้องลั่นเมื่อถูกสับด้วยสันมือของชายคนนั้น ไวเท่าความเจ็บปวดที่แล่นจี๊ดขึ้นสมองเททิ้งอีซ้ายเข้าลิ้นปี่ชายคนนั้นสุดช่วงไหล โอ้ ร่างนั้นหลุดปากออกมาเมื่อก้นกระแทกพื้นไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ง่ายๆแน่ตวัดเตะรวบทั้งที่ยังนั่งอยู่ใส่ข้อเท้าเขตทันทีเหมือนกันเขตก้นกระแทกพื้นทันตาเห็นหลุดปากออกมาเช่นกันเขตไม่ฟังเสียงแล้วขว้างหมัดขวาเข้าใบหน้าชายคนนั้นรวดเร็วชายคนนั้นขว้างหมัดตอบกลับมาเช่นกันเขตหน้าสั่นเพราะเจอเข้าเต็มกรามขวาเห็นดาวเห็นเดือนระยิบระยับ พอแล้วมะยินเทียนร้องบอกพอพร้อมทั้งกระชากแขนเขตออกห่างส่วนชายคนนั้นถูกพลพรรคพาขยับถอยห่างออกไป เขตชันกายลุกขึ้นอย่างยากเย็นเพราะเจอเข้าเต็มกรามมึนจนอยากจะหลับเมื่อยืนหยัดเต็มที่ชายคนนั้นซึ่งซุ้มเสียงคุ้นหูเขตยิ่งนักรีบเอ่ยกระหึ่ม หมัดหนักไม่ใช่เล่นเลยนี่ แกสางแสงใช่ไหมวะ ไม่ใช่อย่าเดาเลยครับเดายังไงก็เดาไม่ถูกหรอกนี่คุณเขตตกลงคุณกลับไปซะเพราะก็ได้พบเห็นกองกำลังของมยินเทียนว่าเป็นกองกำลังที่ก่อติดกลุ่มของพวกคุณจริงจากนั้นก็ให้รีบหนีเข้าท่าขี้เหล็กเสียโดยเร็วก่อนที่ทหารพม่าจะดมกลิ่นตามทันพวกคุณซึ่งไม่ใช่เรื่องที่สนุกเลย เฮ้อน่ารำคาญที่สุดทำอะไรต้องมีคนคอยควบคุมอย่างนี้นะ เขตหงุดหงิดงุ่นง่านมยินเทียนรีบสอดขึ้น กลับเมืองไทยสิคะรับรองไม่มีใครยุ่งกับใครที่นี่ไร้กฎหมายคือแปรก็ต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะเรากลับแคมป์กันเถอะเขตมีอะไรเราไปคุยที่เต็นท์ก็ได้ ชายหนุ่มผู้หงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาว่าง่ายลุกแล้วก้าวพรวดพรวดจะกลับเต็นท์ต้องชะงักเมื่อหมอสาวรีบบอก ทางนี้ค่ะทางโน้นเต็นท์ของกองทัพมะยิน เขตยิ่งอารมณ์เสียหนักเข้าไปอีกกระทั่งเดินกลับไปถึงเต็นท์จึงค่อยสงบสติอารมณ์ลงบ้างเขารีบทิ้งตัวลงนอนมะยินเทียนล้มตัวลงนอนข้างๆพลางขี้ผ้าห่มคลุมทั้งเธอและเขา มันใครกันไอ้บ้านั่นเสียงคุ้นๆ พรุ่งนี้คุณคอยดูก็แล้วกันว่าใครที่แก้มโยเพราะโดนหมัดคุณก็คนนั่นแหละ แปลว่าเป็นคนในคณะเราใช่ไหม ค่ะ ลำบากนักเหรอที่จะบอกว่ามันเป็นใครกันนะ มันก็ไม่ลำบากแต่อยากจะให้คุณได้รู้ว่าอะไรก็ตามจะต้องใช้ความยากลำบากบ้างในการสอดแสวงหาไอ้ที่จะมาได้โดยง่ายนั้นไม่มีในดินแดนรัฐฉานหรือฉานสเตทนี้ค่ะ ตกลงกองทัพคุณจะเอายังไงว่ามา ผมจะไปปลุกพี่ชายผมกับพี่มังตาลเดี๋ยวนี้แหละจะเรียกค่าคุ้มครองกี่สิบล้านบาทไทย มายินเทียนปล่อยคลิกออกมา10 ล้านเอามาทำไมเราต้องการเป็น100 ล้านเพราะกองทัพเราต้องการเงินเป็นจำนวนมากเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลพม่า งั้นก็ฆ่าพวกผมเสียให้เรียบสิรับรองได้แน่100 ล้าน ถ้าได้คงฆ่าไปนานแล้ว หมายความว่ายังไง ถามเสียงกระชาก ก็หมายความว่าจะต้องอาศัยพวกคุณไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรและสำคัญนะสิ ร้ายพอๆกับงูเห่าทั้งนั้น ดึกแล้วพักผ่อนหลับนอนเสียเถอะค่ะพรุ่งนี้เราจะต้องรีบเดินทางเพราะต้องใช้เวลาถึง3 วันเป็นอย่างน้อยถึงจะถึงท่าขี้เหล็กเพราะถนนหนทางไม่ดีแต่ถ้าเป็นเมืองไทยคงใช้เวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เฮ้อนอนกับงูเห่าชัดๆไม่รู้เมื่อใดจะอุ่นจะได้ลุกขึ้นมาฉกให้รู้แล้วรู้รอดไปสักที เขตว่าดังๆแต่ไม่มีเสียงตอบโต้จากคนข้างๆนอกจากเสียงหายใจสม่ำเสมอกับกลิ่นหอมอ่อนๆโชยมาเท่านั้น เขาไม่อาจข่มเปลือกตาหลับลงไปได้รีบลุกนั่งสมองบานและลุกเดินออกไปจากเต็นท์อีกครั้งตรงไปยังเต็นท์ผู้เป็นพี่ชายซึ่งมีดสนิทบ่งบอกว่าหลับไปนานแล้ว พอจะเดินเลยไปต้องสะดุ้งต่อเสียงเรียก เฮ้ยเขตเข้ามาข้างในสิ เขาผลุบเข้าไปทันทีมองเห็นเงาคนกำลังนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ถึงสี่เงาจ้องมองเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าเป็นใครจึงถามออกไป นั่นใครพี่วัด อ๋อพวกเราทั้งนั้นนี่เขตแกพบเห็นแล้วใช่ไหมพวกนั้นนะ ครับแกคิดยังไงล่ะ น่ารำคาญครับที่ต้องอยู่ในสายตาของพวกมันพรุ่งนี้เช้าเราต้องรีบไปให้ไกลเลยจะได้ไม่มีใครก่อติดเราได้ ไม่มีทางหรอกที่นี่เป็นดินแดนที่ไร้กฎหมายและกติกาใดๆคอยควบคุม กลุ่มของใครกล้าแข็งคนนั้นก็คุมเป็นแห่งๆไปฉันสบายใจอยู่อย่างระยะนี้คงไม่มีใครทำอะไรเราได้เพราะปล้นฆ่าเราไปก็ไม่ได้เงินแกคงเข้าใจที่ฉันพูดนะเขต แปลว่าถ้าถึงท่าขี้เหล็กเมื่อไรเมื่อนั้นจะชิงดำกันใช่ไหมครับพี่วัด ถูกต้อง มิหน้าผมถึงต่อยปากคนระดับรองหัวหน้าแม่ทัพได้โดยที่มันไม่ยอมฆ่าผม ใช่แกยังเสียบคนระดับเลขาธิการกลุ่มได้โดยที่ไม่เป็นไรด้วย พี่วัดเรียกผมเข้ามาทำไม เขตรีบเปลี่ยนเรื่องอย่างฉับพลัน ก็แกมาหาฉันไม่ใช่เหรอมีอะไรก็พูดมาสิ พูดไปแล้วผมกลับละ ว่าแล้วลุกพรวดพลาดกลับเต็นท์และนอนซุกใต้ผ้าห่มผืนเดียวกับเธอคนนั้นโดยที่หันหลังให้เสียแล้วหลับลงอย่างยากเย็นเต็มที คืนนี้ทั้งคืนผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอรุ่งเช้ารถของทุกคนเริ่มอุ่นเครื่องเพื่อจะออกเดินทางใน10 นาทีข้างหน้านี้ เต็นท์ทุกเต็นท์ถูกพับเก็บขึ้นรถอย่างรวดเร็วอาหารการกินนั้นไม่ต้องพูดถึงทุกคนกินบนรถ ปริวัติและมังตาลยืนปรึกษาอยู่กับสางทอสางแสงและจิงตา ถึงเส้นทางที่จะเดินทางกลับในวันนี้โดยที่เลือกเอาเส้นทางที่ให้ถึงท่าขี้เหล็กเร็วที่สุดและปลอดภัยจากการถูกโจมตีจากทุกฝ่าย เขตเดินเข้ามาหาผู้เป็นพี่ชายขณะเดียวกันก็สังเกตว่าใครคางโยบ้างต้องสะดุ้งยึกในใจเมื่อพบว่าสางทอคางบวมนิดๆเขารีบถลันเข้าไปชี้หน้าสางทอทันที คุณเป็น ผมโดนผึ้งต่อยเมื่อตอนเย็นอยากกินน้ำผึ้งกับตัวอ่อนครับสางแสงจิงตาโดนหมดดูสิครับคางบวมด้วยกันทุกคน เป็นไปได้ยังไงกัน เขตหลุดปากออกมาและขยับถอยหลังเมื่อกวาดตามองพบว่าสางแสงจิงตามีอาการแบบเดียวกับสางทอ ปริวัติหัวเราะก่อนพูด <laughs> ไงงงเป็นไก่ตาแตกเชียวเลิกเขตเอานะรีบขึ้นรถเราจะออกเดินทางกันแล้ว เขตเก็บความสงสัยไว้ก่อนถึงเวลารู้เองไอ้น้องแก้ว บางตาลบอกกระหึ่ม เขาจำต้องหันหลังกลับมาขึ้นรถคันของตัวเองพบคนข้างๆวางหน้าชอบกลจึงหันไปตะคอกใส่ เกลียดพวกนักแสดงละครทั้งหลายที่สุด จากนั้นเขตออกรถคันที่สองด้วยเกียร์กระชากตามรถตู้เย็นคันแรกไปซึ่งอำนวยเป็นคนขับมาหยินเทียนไม่เอ่ยอะไรทั้งสิ้นคงนั่งนิ่งไปตลอดทาง แม้เขตจะระบายความอัดอั้นตันใจกับรถโดยหักพวงมาลัยเลี้ยวรถยังไงก็ตาม กระทั่ง1 ชั่วโมงต่อมา เพลียยังคะ เขตหันขวับเข้าทางปืนเธอทันที เพลียอะไร หงุดหงิดไงคะ เฮ้อ เขาถอนใจออกมาอย่างแรงมือกุมพวงมาลัยรถแน่นตามองข้างหน้าเขม็ง ผมเบื่อไอ้การต้องซ่อนเหลี่ยมซ่อนคมต่อกันโดยเฉพาะการตีหลายหน้าของคุณ เขตขาถ้ามาหยินไม่ทำแบบนี้จะอยู่รอดเหรอชานสเตทคือดินแดนที่เต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบกันใครดีใครอยู่ใครไม่ทันคนอื่นก็ไปเมืองผีทันทีคุณต้องเห็นใจและเข้าใจในตัวมาหยินบ้าง คุณเข้าไปยุ่งขบวนการกู้ชาติตั้งแต่เมื่อไร ตั้งแต่เป็นนักเรียนแพทย์แล้วแต่มายินก็ทำงานให้ฝ่ายพม่าด้วยและไทยใหญ่ด้วย งั้นที่มีคนว่าคุณเป็นสายลับสองหน้าก็ไม่ผิดนะสิ จะว่าแบบนั้นก็ไม่ผิดนักเพื่อความอยู่รอดไงคะ เขตอย่าเคืองมาหยินเลยนะคะ ผมต้องการเห็นผู้หญิงที่ผมรักเป็นกุลสตรีที่มีหน้าเดียวมีความซื่อบริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นอยู่เช่นทุกวันนี้แถมยังฆ่าคนฆ่าสัตว์โดยไม่กระพริบตาด้วย มาหยินเทียนเป็นฝ่ายถอนใจบ้าง เอาละเอาละไหนๆเราก็คบหาการลึกซึ้งถึงป่านนี้แล้วมาหยินก็ขอบอกกับเขตว่าพ่อของมาหยินเป็นพม่าตอนนี้ถูกจำขังอยู่ที่ย่างกุ้งแม่ของมาหยินเป็นไทยใหญ่ก็ถูกจำขังอยู่ที่ย่างกุ้งเช่นกันคนละคุก คู่ของมาหยินที่ชื่อสางคำแหลงก็ถูกจำขังอยู่ในคุกเมืองมันทะเลเขตคิดดูสิคะมาหยินจะมีหน้าเดียวที่ซื่อบริสุทธิ์ได้ยังไงทุกอย่างบีบบังคับให้มาหยินต้องเอาตัวรอดและให้พ่อกับแม่พ้นจากการถูกทรมาน เขตเหลียวมองหน้าหมอสาวแวบหนึ่งแล้วเอ่ยกระหึ่ม อะไรกันนักกันหนาแต่ละคนมีบ้านอยู่ในคุกกันหมดข้างนอกหมดที่อยู่กันแล้วเหรอ ค่ะถามมาแบบนี้ก็ดีแล้วมายินขอตอบถึงรากเหง้าของปัญหาเสียเลยแบบย่อๆตรงไปตรงมาคือรัฐบาลพม่านั้นผิดสัญญาที่ให้ไว้กับชนชาวไทยใหญ่ว่าจะคืนอิสระภาพให้ตามสนธิสัญญาปางหลงเมื่อ40กว่าปีมาแล้วมายินจะไม่ขอกล่าวว่ามันมีอะไรบ้างเพราะมันเป็นสัญญาอัปยศเขตอย่ารู้เลย เมื่อรัฐบาลพม่าไม่ยอมทำตามสัญญาเสียแล้วชนชาวไทยใหญ่แห่งชานสเตททั้งหมดก็ลุกฮือปลดแอกจากนั้นการฆ่าฟันบั่นเนื้อก็บังเกิดขึ้นรวมทั้งการจองจำชนกลุ่มน้อยในกลุ่มต่างๆก็บังเกิดขึ้นเรื่อยมานับสิบปีแล้ว พ่อของคุณเป็นพม่าทำไมต้องถูกขังคุกด้วยเล่า เพราะพ่อรักแม่ซึ่งเป็นไทยใหญ่นะสิคะเรื่องมันยาวสาว3 วัน 3 คืนก็ไม่จบ เอาเป็นว่ามายินก็เลยติดเชื้อนั้นมาด้วยรำดำจะโดนจำขังไม่รู้กี่ครั้งด้วยการตีสองหน้าของมายินถึงรอดได้มาจนถึงทุกวันนี้ ทางพม่าไว้ใจคุณเหรอ ต้องไว้ใจค่ะถ้ามายินหักหลังพวกเขาซึ่งหน้าหรือจับได้คาหนังคาเขาพ่อและแม่ของมายินก็ตายอย่างทรมานเท่านั้น ทางกองทัพไทยใหญ่ล่ะ มันคล้ายบริษัทของมายินเองที่ร่วมทุนกับพลพรรคตั้งขึ้นเข้าใจไหมคะ แบบนี้วันๆก็ต้องหมุนหน้าไปรอบทิศอย่าว่าแต่สองหน้าเลยงั้นก็ ค่ะเขตพูดออกมาแบบนี้ตรงเผงเลย แล้วงานนี้ล่ะตอนแรกคุณบอกว่าเพื่อสั่งคำแหลงคู่มั่นจะได้ปลดปล่อยไม่ใช่หรือ ใช่ค่ะนั่นเป็นเพียงเหตุที่มะยินเอาบังหน้าเท่านั้นลึกกว่านั้นมะยินต้องการเงินมาซื้ออาวุธให้กับกลุ่มของมะยินเพื่อเป็นเขี้ยวเล็บทางการพม่าจะได้ไม่รังแกง่ายๆด้วย ทำแบบนี้แล้วได้อะไรขึ้นมา ได้สิคะ ถ้ามะยินไม่มี power กองทัพ 30,000 คนอยู่ในมือ ป่านนี้พ่อและแม่ถูกพม่าฆ่าไปแล้ว อธิบายนิดนึงมะยินมีสนธิสัญญาลับๆกับพม่าคือ กลุ่มของมะยินจะไม่โจมตีทหารพม่าโดยไม่จำเป็นไงคะ เพื่อแลกกับการมีชีวิตของพ่อและแม่ แล้วกลุ่มอื่นกับพม่าล่ะ เขาก็โจมตีกันเนืองๆไง และผู้อพยพก็ทะลักเข้าไทยด่านแม่ฮ่องสอน เชียงราย ตาก จนเป็นตัวปัญหาปวดหัวให้กับรัฐบาลไทยยังไงคะ โอ้ย ทำไมมันสลับซับซ้อนอย่างนี้นะ เขตขา มะยินนั้นชาชินเสียแล้วกับการรบรา และการรู้รักษาเอาตัวรอด แต่กับคุณแล้วมะยินขอมีหน้าเดียวใจเดียว เพราะรักคุณหมดหัวใจ และด้วยความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ส่วนคุณจะเชื่อหรือไม่นั้นก็สุดแท้แต่ สางคำแหลงล่ะ เขาถามโดยไม่ยอมหันมามอง ยังคงขับรถตามรถตู้เย็นคันหน้าไปเรื่อยๆ อาการหงุดหงิดเหือดหายไปเกือบสิ้น เมื่อได้ฟังคำชี้แจงของหมอสาว พี่สางคำแหลงเป็นคู่มั่นที่มะยินไม่ได้รักเลยแม้แต่น้อย ผู้ใหญ่ท่านจับแพะชนแกะ ซึ่งมะยินก็บอกแต่ต้นแล้ว จากนี้ล่ะ เฮ้อ เธอหงายหลังพิงพนักของรถตู้เย็น ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับมะยินบ้าง ส่วนคุณนั้นกลับเมืองไทยแล้ว ก็มีแต่ความสุขสบาย ไม่ต้องรบรากับใคร ไม่ต้องปั้นหน้าร้อยหน้าพันหน้ากับใคร มะยินไม่อาจบอกได้ว่าเราจะได้พบกันอีกไหม เพราะหน้าที่ของมะยินต่อกองทัพ 30,000 นั้นมีมากมายเหลือเกิน แต่จากนี้จนถึงท่าขี้เหล็กมะยินรับประกันได้ว่ากองทัพของมะยินจะไม่มีวันทำอะไรคณะนี้ค่ะ ครับ งั้นผมจะไม่พูดถึงวันข้างหน้าอีกแล้ว ดีค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะที่รัก ครับ ถามอีกนิดเถอะนะ ชุติมาเป็นใคร มะยินเทียนกลับนั่งตัวตรงทันที เธอเคยบอกคุณแล้วไม่ใช่หรือคะ ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน ผมอยากจะฟังจากปากคุณนะ คราวนี้เขาแวบหน้ามามองนิดหนึ่ง ก็ได้ค่ะ ชุติมาเป็นลูกครึ่งคล้ายมะยิน แต่แปลกนิดหนึ่งคือ พ่อของชุติมาเป็นลูกครึ่งพม่าไทยใหญ่ แม่เป็นไทยอย่างคุณนี่แหละ เธอเรียนหนังสือจบที่เมืองไทย เป็นพยาบาลด้วย แต่ก็เรียนหนังสือพม่าเมื่อตอนเล็กๆ เข้าๆออกๆระหว่างไทยกับพม่า เธอรับจ้างเป็นนักสืบสาวไงคะ แล้วยังไงอีก เขาถามอย่างสนใจ ชุติมาไม่มีสังกัด ไม่มีกองกำลังหนุนหลัง ไม่มี power ใดๆทั้งสิ้น ใครจ้างให้หาข่าวที่ไหน กลุ่มใด เธอเอาทั้งนั้น ขอให้เงินดี งานนี้ผู้กองปริวัติกับมังตาล จ้างเธอมาหาข่าวในกลุ่มพวกเราไง เธอแกล้งเป็นคนอ่อนแอบ้าง ติดยาบ้าง คบคนโน้นคนนี้ แล้วรายงานให้กับพี่ชายคุณทราบ ก็จนกำจัดโดคาเลกับพวกได้ ก็เพราะว่าชุติมาหาข่าวให้ไงคะ อ๋อ เขตเผือพยักหน้าเอออ ทำไมชุติมาแคร์คุณนักก็เพราะเธอชอบคุณนี่คะอีกอย่างเธอกระตุ้นให้คุณหาข่าวจากมะยินไง ตอนนี้ก็ได้ข่าวไปเยอะแยะแล้วเนี่ยโดยเฉพาะข่าวที่กลุ่มของมะยินจะไม่ทำอะไรพวกคุณเด็ดขาดจากนี่ถึงเชียงตุง เขตสงบเงียบไปโดยดุษณีภาพ วันนี้ทั้งวันขบวนรถไม่ได้หยุดที่ไหนเลยย้อนกลับมาทางปิงจะเข้าเมืองทากอมืดค่ำลงเสียก่อน ปริวัติจำต้องสั่งให้หยุดตั้งแคมป์ที่พักข้างๆทางซึ่งเป็นป่าทึบนั่นเอง รถวิ่งทั้งวันได้ระยะทางเพียง110 กิโลเมตรเท่านั้นเองทางบางแห่งนั้นขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อต้องขยโยกขยเยกไปทีละกิโลเมตร2 กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อลงหลักปักเต็นท์ดิบดีแล้วเขตรีบงัดเรชั่นออกมาอุ่นโดยที่ไม่ยอมออกไปไหนและไม่พานหาเรื่องคนข้างๆซึ่งนั่งกอดเข่ามองเขาตาแป๋วอยู่ จะกลืบไล่ลมเรียกน้ำย่อยก่อนอาหารหน่อยไหม ก็ดีค่ะ เขตจัดแจงรินวิสกี้2 แก้วแก้วละ2 เป๊กแล้วยื่นส่งให้หมอสาวเธอรับไว้คลึงแก้วด้วยมือขาวผุดผ่องเรียวดุจลำเทียนส่วนเขานั้นสาดเหล้าใส่ลำคอจนหมด2 เป๊กรีบล้างความขื่นด้วยน้ำเย็นตามด้วยปลากระป๋องเนื้อนุ่ม เธอจิบทีละนิดทีละนิดไม่ยอมตามด้วยน้ำเย็นและจิบกระทั่งหมดแก้วถึงจะตักกับแก้มใส่ปากเคี้ยวช้าๆ คอคุณแข็งจังมะยินไม่ยอมล้างคอด้วยน้ำเย็น ไม่หรอกค่ะเหล้าบางอย่างบนดอยสูงตั้ง 80-90 ดีกรีมะยินก็เคยลิ้มลองมาแล้วนี่นุ่มออกค่ะ นี่คุณสมบุกสมบันจริงๆนะครับ ต้องแกร่งค่ะไม่เช่นนั้นไม่รอดปากเหยี่ยวปากกาแน่ เขายื่นหน้าเข้ามานิดหนึ่ง ทำไม ไม่พ้นมือคุณใช่ไหม เธอรีบบอก บอกให้ก็ได้ก็เพราะมายินรักคุณนะสิจึงมอบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกายและใจ เขารีบรั้งร่างนุ่มนิ่มนั้นมาแนบอก ผมก็ไม่เคยรักใครเหมือนกันเป็นรักแรกของผมด้วย ค่ะมายินก็จะขอรักคุณเป็นคนแรกและคนสุดท้ายส่วนเรื่องที่เราจะได้มีโอกาสร่วมทุกข์ร่วมสุขกันหรือไม่นั้นแล้วแต่เบื้องบนเถอะนะคะ ครับขอวันนี้เรามีความสุขกันให้เต็มที่เป็นพอนะครับ ค่ะนี่คุณเข้าใจมายินดีแล้วใช่ไหมคะ ไม่เข้าใจจะกอดอย่างนี้เหรอ แปลว่าที่กอดเพราะแค่เข้าใจเท่านั้น จะให้มากกว่านั้นย่อมได้ขอให้มืดอีกหน่อยเถอะทานอิ่มอีกหน่อยจะรักมากๆให้ดู อุ๊ยงั้นมายินอยู่เฉยๆดีกว่าจะไม่พูดอะไรอีกแล้วกลัวเจ็บตัวค่ะ ดูสิตาวาววับเรากับเสือลำพองแน่ ใช่เสือตัวนี้เตรียมจะขย่ำสมันไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วตอนนี้กำลังดื่มเหล้าให้คึกทับทวีก่อน โอ้ยไม่ไหวแล้วมายินกลัว เธอปล่อยคิกคักมุดหน้ามุดตาเข้าแผ่นอกเพราะขำท่าทางของเขาซึ่งท่าทางเอาจริงเอาจังทั้งที่ใบหน้าท่าทางไม่ให้เก๊กหน้าเท่าไหร่ก็ยังเยาอยู่ดี ตะวันตกดินแล้วคำผงและเรเร้นกายมาที่เต็นท์ของเขตโดยไม่สนใจว่าข้างในเต็นท์กำลังหวานชื่นดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันอยู่แต่ก็ไม่ลืมกระแอมกระไอเบาๆ ใคร เสียงถามมาจากในเต็นท์ ข้าเจ้าคำผง เสียงสวบสาบในเต็นท์ดังขึ้นเดี๋ยวเดียวเขตก็โผล่หน้าออกมาจากประตูเต็นท์ อ๋อพี่นางคำผงกับเรงั้นเหรอเข้ามาข้างในสิ สองแม่ลูกรีบผุบเข้าไปนั่งข้างๆเต็นท์มาหยินเทียนฉายไฟลงพื้นเพื่อให้ได้เห็นหน้ากันบ้างถามเบาๆเป็นภาษาไทยน้อยเพื่อให้เขตฟังรู้เรื่อง พี่นางสีหน้าทุกข์ร้อนมีเรื่องทะเลาะกับผู้กองปฏิวัติเหรอ ถ้ามีเรื่องทะเลาะก็ดีสิหมอนั่นเท่ากับผู้กองกับข้าเจ้าเป็นผัวเมียกันแต่นี่ เอ๊ะก็พี่นางเลือกจะอยู่กินกับผู้กองในตอนนั้นไม่ใช่เหรอในตอนนั้นที่สั่งทอกับนายหน่วยแย่งตัวพี่นางตอนนี้กลับมาบอกว่าไม่ได้เป็นผัวเมียกันหมอไม่เข้าใจเลย แต่ผมเข้าใจคุณฟังนะมะยินพี่ชายผมจำต้องเอออในตอนนั้นที่พี่นางตัดสินใจไม่เลือกทั้งสางทอและพี่หน่วยโดยเลือกพี่ชายผมก็เพื่อยุติศึกชิงนางไงครับที่แท้จริงแล้วพี่ชายผมกับพี่นางคำผงไม่มีอะไรกันหรอก ไม่อยากจะเชื่อเลยพี่นางก็ยังอวบอัดไม่แก่เลยผู้กองไม่น่าปฏิเสธ พี่ชายผมไม่ชอบยุ่งกับผู้หญิงอื่นขณะทำงานสำคัญเห็นบอกว่ามันไม่เป็นมงคล เหรอแล้วพี่นางกับลูกมาหาเราทำไมมีเรื่องอะไรเหรอว่ามาสิ ข้าเจ้าขอตามไปอยู่กับหมอหรือไม่ก็คุณเขตที่เมืองไทยแต่ถ้าได้อยู่กับทั้งสองคนเลยยิ่งดีข้าเจ้าไม่อยากอยู่แล้วแสนหวีมีแต่การรบราฆ่าฟันกันไม่หยุดหย่อนข้าเจ้ากับลูกจะขอเป็นคนใช้ที่บ้านก็ได้ ไปอยู่กับผมไม่ได้หรอกเพราะผมยังเร่ร่อนไม่มีบ้านช่องเป็นหลักแหล่งอยู่กับหมอสิพี่นาง เขตรีบบอก ไปอยู่กับหมอที่ตุงกะยีก็แล้วกันนะพี่นาง มะหยินเทียนบอก งั้นก็ได้ที่แสนหวีข้าเจ้าไม่ขอกลับมาอีกแล้วจนตายเลย คำผงและลูกออกจากเต็นท์ไปโดยที่มะหยินเทียนมองตามเขม็ง โปรดติดตามตอนต่อไป